ภายหลังที่ได้ถ่ายคลิปนี่กะมีนะบอขึ้นมาลมมาอย่างม,มีนะบอมีนะแต่ว่าคุยของของเพื่อนอยากจะคุยไปเร็กหน่อยเพื่อนก็ไปโอ้ไม่เป<า>็นไคื<า>อคทางเจ้านี่ยท่านด้มีโทรศัพท์เนาะแต่ช่วงนั้นเนาะคุยแต่คุยทั้งข้าใจกันนะโอ้เพต่นว่าคุยของขุนเท่าไรซับไปเถะของนั่นแหละของนันชื่อจันนเัวคนเนาะโอ้แบบว่ามีเอฟซีทางลุงจันเนาะมีก็โทรอยากโทรมาล้มเลยทางนอกนี่บุมีโทรศัพท์<า> แล้วมแต่ว่าเพื่นนีเอาโท,ทรศัพท์ของเพื่นนีมาให้น้องล้มโยโอ้ือว่ออาหยัดเวลาหรือบางเวลาชื่อได้คุยกับเพื่นนี่เนาะ เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและหับชมบเสรท์ทุกทุกฐานเนะาะบอกว่าจะเป็นภายในหรือาต่างประเทศก็ยินดีตอนหับเข้าสู่ซองบอสเสร์ชแนลอีกคือเก่าคือเดิมไม่นี้ก็ได้พาเอฟซีมาหาสาวแม่ห้างอีกคือเก่าคือเดิมเนาะที่ว่าก็เห็นหลายๆซองแล้วละมาทายถือว่าบอเสรมาเท่นี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสได้มาโอมาลมกับน้องเพิ่นเนาะก็คือน้องเพิ่นก็เป็นสาวแม่ห้างนั่นแหละ คือสา่งครอบครัวมาแล้วเนาะแต่กับผู้ว่าน้องเพ่นนี่มีลูกติดหรือบอรหรือว่าแนวใ,ใดก็ยังมาทันผู้ี่น้นงก็สิได้พาเอฟซีเขาไปสอบถามทางน้องเพิ่นหากว่าบนเสธถามผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเอฟซีหลายๆเนาะตอนนี้ก็มาห nah. อไหายหอดหน้าน้องเป็นที่เห e ้อยแล้วล่ะเนาะคืนอน้องเิ่นกันนอนหน้าเป็นประจำพี่น้องเนาะก็สิได้เขาไปถามทางน้องเพิ่อนพร้อมๆกันเลยเนาะ

ปัจจุบันน oh, oh, right. ี oh, ่ก exactly ็เป็นสาวโสดอีกเครือที่สองขอถวบน้ำในลูกจะคนแล้วนี่ไคุณเด็กเสียไปโอ้ได้ผู้นึงแต่ว่าเสียแล้วก็คือว่าปัจจุบันนี่ี่เลิกกับสามีแล้วเนาะพอถามเนาะเป็นนั่นใดกว่าจะได้เลิกลากันอยากเลิกเลยอยากเลิกเองแบบผู้ถือบูต้งกันว่าง่ายๆกัน ควบบกขอาใจกันเนาะก็เลยมันเลือกกันก็เลยเลิกล่ากันเลิกแต่ดนนะบอได้สามปีแหละโอ้เป็นสวดปนะนาสามปีเล้เนาะอันอนุญาตนำคนบ้านเดียวกันกับเจ้าเนบะสามีเนาะโดยบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันโดยว่าดื้อมันกันโดนบอสากับสามีเอากันถึงเติบบอสามเอานะประมาณ ปีเนี่ยโอ้โหกันโดนตึกเนาะอยู่รวมกันได้10ปีโดยแต่ว่าเลิกกันนี้ได้3ปีเนาะโดยว่าเพิ่นก็เลิกกันแต่โดนแล้วเนาะโดยโดยสาเหตุที่เพิ่นเลิกลากันก็ย้อนความบ่เข้าใจกันโดยให้ผู้นึงไปนานึงผู้นึงนนึงโดยแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่ได้มาหามาหยังบ่เขาไปทํางานแล้ว โไปทำงานแล้วอยู่ไปอยู่มันแล้วเนาะก็ถือว่ายากับเน็ตขาดต่างคนต่างไปแหละปัจจุบันนี้เนาะโอ้คือว่าน้องตั้งแต่เลิกลากันนี่เคยไปหาเงินทางฝั่งไทยจากเถื่อนอะไรท่ยังไม่ไปโอ้โหว้าวว้าวบ่มีเงินไปโอ้คือคือคือตอนสร้างบุ้มขัวกับนั่นนี่เคยไปอยู่บ่เคยไปหลังจากเลิกกันก็บุ้มจะไปอยู่บ้าน แต่ก้อนนี่เคยไปทํางานอยู่ไทยพุดโอ้แม่เอากันกันเอากันมากกันเลยอยู่พังไทยพูดไ่ยัางบอกเออโอ้โอ้จักกันอยู่พังไทยพุ่นเนาะเลยแล้วก็แบบลมกันเข้าใจกันแล้วก็มาขออยู่บ้านอยู่เมืองพี่เหมือนลยโอ้แสดงว่าพูดจักกันแต่อยู่ทังพังไทยพุ่นเนาะเลยเแล้วือกลากันนี่มาอยู่บ้านเป่นว่าจะในเลือดกันหรือว่เลือดกันก็อยู่บ้านเลือดกันอยู่บ้านเลยโอ้ เลิกกันมาอยู่บ้านนี่แะที่นี่เลิกกันเนาะเมือเฮือนหญาบ่คือว่าอยู่เฮือนเจ้าของบ่อยู่เฮือนเจ้าของโอ้ยันว่าเมื่อเฮือนปู่เฮือนญาบ่เมื่อเนาะอยู่เฮือนเจ้าของโอ้เอากันแล้วกับมาอยู่เฮือนเจ้าของนี้โดยคือออกเฮือนออกยังก็เพราะทนสั่งคอบครวออกต่างเสาแหว้ท่านยะมุ่งลังโอ้ห่าเฮือนชานหนีกำลังชิดตั้งเนาะกำลังชิดสักด้วยด้วยหากันได้แต่เสาโดยเลิกกันก่อน หากวันนี้คือเลิกกันในส่วนที่เพื่อนกำลังจะเห็นเป็นของไพ่ชามัญขายขายขายออกไปจากระปั้นเงินกันโอ้ขายออกโดยคือดินปูเพื่อนกับดินซื้อบอกคือไปได้ดินมันเป็นหน้าของยาวาห่โอ้โอ้เป็นดินของสามีเนาะง่ายเนาะแต่ว่าทางนอกนี่ไปตั้งเฮื่อนตั้งซ่านอยู่หันโดยโอ้ยบ่เวลาขายเพื่อนขายทั้งดินบ่ทั้งเฮื่อนบอกขายแต่เพื่อน โอ้ขายเป็นสาวเพืเเ่อนโดยอ่ะแสดงว,ว่าขายให้พี่น้องเพิ่นบอกด้วยเลยขายเอาให้พี่เขาเนี่ยพี่เขาเป็นคนซื้อโอ้ให้เองินเพิ่นเนาะอเองินเพิ่นเป็นคนซื้อเอาเดี๋ยวเอาเงินมาปันกันบั่แล้วกันเลยแยกทางกันไปทางไผ่าทางลาวโอ้คือบ่าคือปัจจุบันนี่เห็ดอาชีพได้ใช่คือหนองปลูกผักปลูกผักปลูกหญ้ากจะกดกระปูขาย ปลูกพักปลูกหญ้าอะไรกะพูดกับปูเห็นหน้าแน่เนอนเฉยไรเนาะโดเห็นไรบ่เข่าปิ้นไหนลำร้อยเนี่ยโอ้ไม่ขาดลำร้อยคืออยู่รวมกันเนี่ยหลายคนบ่จากครอบครัวอยู่ประมาณเจ็ดคนนี่แหละอยู่รวมกันเห็นไหมโดยเจ็ดคนประมาณเจ็ดคนอยู่รวมกันกูมือเนี่ยเนาะโอ้ถือว่านอกจากเห็นทายเห็นหน้าแล้วก็ปลูกพักปลูกมีขายเนาะ คือว่ามีแผนนี่ก็จะไปทํางานอยู่ไทยอยู่บ่อยากไปอยู่โอ้อยากไปอยู่เพราะว่าเคยไปแล้วเนาะไปเห็นงานยังไปแต่ก่อนงานสวนแหละสวนกล้วยสวนยางเนี่ยสวนผักดูอยู่งานสวนไปตะกี้กันเนาะเคิบตั้งแต่เลิกลากันแล้วก็ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปแต่ปัจจุบันนี่ก็มีแผนอยากไปอยู่โดยอยากไปแบบทุกหาะที่อยากมีเงิน โบูมีเงินไปกันอยู่บ้านกับบมีแนวเห็ดเนาะโดแต่มาไปก็ต้องเห็ดบัตสปอร์ตเนาะหนักบัตเบอร์ได้บัดว่าบ่ได้ยังบูมีบัตเมื่อก่อนเห็ดอะไรมันตายโอ้เห็ดแล้วแต่ว่าเบิรดกำหนดโบูเลย่าบัตบัตเห็ดเมื่อก่อนนี่เบิรดกำหนดแล้วเบิรดอายุแล้วเนาะคือว่าน้ำใส่บูได้บูได้เห็ดบัตเดี๋ยวนี้เห็ดนะประมาณสี่สามพันบูสี่พัน โอ้สามสี่พันนี่แหละเนาะแต่ว่าโมเมนบัตรด่วนมันบอกโมเมนเฮ็ดบัตรสปอร์ตโอ้เม่อว่าบัตรธรรมดานี้แทนด่วนมันก็แพงแน่เนาะโดยตกอยู่ประมาณหกเจ็ดพันผู้ไม่จังเนาะถ้าเป็นบัตรด่วนเนาะจะเอาเฮ็ดบัตรธรรมดาทำอนี่ห้องนี้ประมาณอยู่สามพันสี่พันเท่านั้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ก็มีนายหน้าไปเพชรมันบอกเฮ็ดก็ต้องมีนายหน้าแลนให้ต้องเพิ่นนำพาไปเนาะ พายหลังทีได้ถ่ายคลิปนี่กะมีแล้วบอกคุมาลมมาอย่างมีแล้วบอกมีนะแต่ว่าคุยของของเพื่อนอย่าคุยไปเล็กหน่อยเพื่อนก็ไปโอ้แบบว่าคือท่านเจ้านี่ท่านได้มีโทรศัพท์เนาะแต่ช่วงน้ะเนาะคุยแต่คุยทั้งข่าใจกันนะโอ้แต่าคุยของเพื่อนโทรศัพท์ไปสิของอันไหนของอันชื่อจันนวลเหมนนโอ้แบบว่ามีเย็บซีทางลุงจันเนาะมีคุทรอยากโทรมาล้มแต่ทางนอกนี่บุมมีโทรศัพท์ แล้วมีแต่ว่าเพื่อนนีเอาโทรศัพท์ของเพื่อนนีมาให้น้องล้มยโอ้ถือว่าหยัดเวลาหรือบางเวลาชื่อได้คุยกับเพื่อนนี่เนาะคือว่าเห็นเพื่อนชื่อโทรศัพท์ห้บบ่เออชื่อมาอยากต่ว่าท่านเน่ท่านนล้เบิรงท่านอดินนันโอ้ชื่อมาจากสักเวทเงี้กับผู้เพ่นชื่อหายนี้เป็นผู้บ่าวก็คือว่าเป็นแบบได้นี่ชื่อให้โทรศัพท์ให้น้องบ่าวเพิ่นเพิ่นว่าเพื่อนเป็นพ่อใหม่ โอ้แต oh, like okay. si oh, oh. ่ว่ายังบ่ทันในร่มกันเนาะยังบเคยล่มกันกับเพิ่นจะทือบ่ล่มไปแล้วแต่ว่ายังต้องจะเข่าใจกันนะโอ้แบบว่ามิแตตุจันง่ายๆกับล่มจันเนาะลุงจันเพิ่นให้โทรให้ล่มน้าซื่อโอ้ถือว่าตลุงจันแบบมาสัมภาษณ์เจ้าแล้วก็เพิ่นโทรให้เจ้าล่มโอ้บางข้างคร้าซื่อเนาะก็คือมือเช้านี้กับพู้ที่เคยรูกับเจ้านั้นซื้อโทรศัพท์ให้เนาะโอ้ถือว่าเพิ่นนเป็นพ่อไม้ เป็นความหมายว่าเมียกับตายแต่คุนอยู่ทางใดผู้นี้นะอยู่อยูอยเอ็ดโอ้อยู่ลอยเอ็ดแตคืออยู่ทางฝั่งไทยเนาะโดยเลยอ้เป็นในซื่อฝากเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้ทางน้องชิดาเนาะโดยเได้คุยกับลมกับเพิดในผู้จักกันดนระบาดเนาะยังบบได้จักกันปันไงโอ้ยังบบท่านได้เข่าเนื้อเข่านังว่าง่ายๆยังบบพู้จักนิสัยกันซักโดย ว่ามันคุยของเพื่อนนี overseas, mmm. à, nation, man, block, also, beer, ่มันน oh, ja ั่นเดียมันสะดวกคนนใจเพื่อนมาสะดวกคุยคนบ่านไดนเนาะค่ะว่าเพื่อนติดโตมากเนี่ยจังเพื่อนเวลาเพื่อนมาหาจังได้คุยเนาะแต่ขึ้นทางน้องเพื่อนอีก็หากระซื้อโท่าไรซับเลยเลยก็ยังบัดท่านได้โอ้ได้ลมกันเข่ากันใจกันพักแน่แต่การหู้ว่าสิไปกันซ้ำใดการยังบัดท่านหู้ตัวนี้เนาะโดยเพราะว่ายังบัดท่านหู้จักนี่ใส่ใจข้อกัน กบาตนี่ได้เพิ่นสีหูเนาะโดยเพราะว่าเพิ่นกาได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่แน่วเนาะดี้กัเพิ่นบาตนี้ได้คุยเต็มที่เลยชาวบุญมาเนาะแม่คุณได้คุยเต็มที่แบบเนาะเออเต๋อมีเวลาว่างนี่คุยเลยันี้เนาะเพราะว่าเพิ่นชื่อโทรศัพท์ใหายแล้วแด้วเนาะแม่มากกับเป็นของส่วนตัวแล้วเนาะดูไปดูมาควบาผู้ที่ซื้อให้น like ี่กะ ฝาคุณห no, no. ูใจแต่ว่ายังบ่ทันลึกเซิรงเนาะน้องเนาะบอกว่ายังบ่ทันหูแจังนิสัยกันเลยเลยกันเพิ่นเว้าว่าผู้นี้แลบอันน่ะแฟนขคอยก็ยังบ่ทันเว้าเนาะอันน่ะเว้าเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลุมกันเพิ่นจักสิไปกันรอดสําคัญใดก็ยังบ่ทันฮู้ตัวนี้เนาะก็มีแผนว่าสิลุมสิคุยกับเพิ่นนี่แหละเนาะมาชิลุมสิคุยกับเพิ่นไปหาก็บ่แน่เนาะว่าสิคุยกันไปจักเดือนหรือว่าชมวังบอกนี้เนา ยังนั่งกับยังบุทัน t ู a อยู่เราะว่ายังบุทันเข้าใจกันคือผ่านการถ่ายคลิปหลายๆช่องมันนี่ก็มีแต่เอฟซีลุงจันทร์นี่เคยมาโทรให้คุยให้ลมเนาะโดยยังบุทันมีเอฟซองเอฟซีช่องอื่นมาโทรมามึงมีมีแต่ลุงจันทร์คนเดียวโอ้มีแต่ลุงจันทร์คนเดียวมีแต่ทางช่องลุงจันทร์เพิ่นเนาะโด้วยแสดงว่าเพิ่นกะท้้งน้องก็คือสี สิคุยสิรวมสิหักแท้อะไรเนาะเพราะว่ายังบมันมีเอฟซีทั้งห่าให้เพื่อนจริงใจนะเนาะปัญหามันก็คือทางพุ่นกับสิจริงใจกับเฮาหรือบ่เนาะืเพคนนี้คนอายุจักปีประมาณจักปีเพิ่นเพิ่นน่าประมาณเพิ่นบอกมาว่าประมาณหาปีเพื่อนประมาณหาชิยโอ้หาชิปเลยเพื่อนนี่ประมาณหาสิปีเนาะโโดดยยแล้วก็ว่าทั้งนอกนี่กะสิลมก็เพิ่นได้อยู่บ่นีได ประมาณหาสิบปีอะไโอ้แต่ว่าหน้าตาคนนีเห็นนะบอสเห็นแต่ว่ามันเกย์เต็มแล้วโอ้แต่ว่าหาสิบปีน้องก็ับคุยได้ใช่โอ้ถ้าว่าเป็นคนคงใจแล้วก็สามารถแต่งงานด้วยกับเพื่อนได้ได้แต่พวกเราเพื่อนอยากจะไปยู่พุ้นได้จะสิไปน้ำเพื่อนหรือเปไปเนาะโอ้ท<ส>่าว่าลมกันเข้าใจกันแล้วถ้าเพื่อนจะได้น้องไปยู่ฝั่งไทยก็ไปคือกันไปเพราะว่าทางน้องนี่แก แม่ทางน Youtube ้องนี so ่ก็บโบได้มีภาระเนาะบบได้มีลูกมีเต้าเนาะบอกง่ายๆเป็นสูตรเทือที่ทรงแต่กับโบมีภาระอย่างเลยลูกเต้าเพิ่นกับโบมีเพิ่นว่าเนาะพันกะสิไปน้าได้ยูเพิ่นว่าเนาะปัญหามันกะสิคุยกันเข้าใจหรือบ่เนาะโดยโดยโดยแตตอนนี้กะกะว่าคุณพิเศษอยู่แต่ว่ายังว่าท่านเลือกซึ่งเนาะโยังว่าท่านเข้าใจงักแน ขาคยกับท่ในลมคือตั้งแต่ลุงจันทร์ซื้อโทรศัพท์มาให้แต่เช้านี่มื้อนี้คุยกันลบ่นี่กับเพิ่นับ่ได้คยาแเมนเรื่อยๆนะยังบ่ไวยังต้องยังทันเปิดเว้าง่ายๆก็ซื้อเครื่องใหม่มาก็ต้องสาแให้มันเต็มคักแน่ก่อนเนาะจังใช้่น่เนาะโดยถ้าว่าเฮาไปใช้ก่อนก็ยนแบตเสื่อมได้เนาะถือว่ามื้อแรกนี่แหละเนาะเออบ่แรก่ได้ เ่ามือแรงกะชีได้คุยกันเขา้เขาคอกันแหละเนาะโอ้คือว่าเฮากับีโทรศัพท์ส่วนตัวแหละพี่เนคือมแตงอายเว้นจะชีได้คุยได้ร่มเต็มที่เนาะโอ้เพื่อนก็เลยอยากคุยอยากร่มน้ำแต่ว่าทางนอกเพื่อนี่บุ้มีโทรศัพท์เนาะก็คือว่าเพื่อนชีหามีเพื่อนชีมีเวลามาหาเฮานะเลยเลยเลยหนึ่งมากกับเพื่อนก็มีเวียกมีงานเพื่อนถ้าว่าเพื่อนมีโอกาสมาเพื่อนก็จะังได้มาเนาะถ้าว่าเพื่อนมีโอกาสก็คือว่าแน่นาะ นั่นแหละเพื่อนก็อยากล้มอยากแบบว่าศึกษาเนี่ยเนาะเพื่อนยังได้ซื้อโทรศัพท์ให้ทางน้องสีดาเนาะเลยเพื่อนก็อยากโอ้อยากล้มอยากพูดจั๊กในใยใจคอกันเนยถ้าสมมุติว่าเพื่อนนัดพบครั้งแรกยุบไปทางพังไทยก็ไปได้บ่เนองก็ไปคือกันเนาะไปได้บ่โอ้ยถ้าวันโอ้อยากเห็นหน้าสาวสีดาตัวจริงเด้ให้มาหาอยู่ทางหมกดาหานนี่ก็ไปได้บ่เนาะไปได้โอ้าะว่าไปจะหักแป้งกันนะ เพียงแต่เข้าใจกันเนาะเข้าใจกันเพียงแต่เป็นหักแพงกันดูแลเอาได้เนาะใช้กับไปน้าได้คือกันคือว่ากําลังสิบหกหักแพอะไรเนาะแต่ว่าช่างสามีของน้องคนก่อนนี้อายุช้ำกันบ่อายุกันนะประมาณสิบปดาย อะไรเรียกันและเนาะตปานๆกันเนาะประมาณ21 21 2โอ้แต่ว่าเพิ่นสิคบวันนี้เพิ่นกอยคบนมีอายุแน่เนาะมาเพิ่นกเคยลมเคยคบเนาะก็เคยอยู่กับคนที่ว่าอายุเท่าๆกันเนาะแต่กบ่ถึกบ่ต้องกันจไดแยกทางกันเพิ่นว่าเนาะแต่ันี้เพิ่นกสิขอลมผู้ที่ว่าอายุ อลื่นเพิินน้องเบิงเ,เน,ะนาะง่ายๆจะ้ะถือว่าขอบคกับคนที่มีอายุหลายกว่าเดีว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเฮา,นาเนะถือว่าเพิินก็คือสิมีความรับผิดชอบออหลายขึ้นคือว่าแหละได้ชาบุญมาคิไปรบกวนเวลาทางน้องเพิินเนาะโอ้อออน้องเพิ่นอยางหนึ่งเขาได้น้องคำเลยเนาะคือว่าเห็ดพักเห็ดยังเขดแน่แล้วว่าน้องมันยังยงกันแต่แล้ว ยังจิไปพดทพักอยู่บนี่เลยเมื่อนี่กะกลับพดทพักอีกคือพักนี่พักคายบ่พักบัวพักหอมกระก็บพักซีโอ้คือปลูกปลูกขายบ่น้องคือไปได้ยินน้ำ้วกขายน้ำโอ้ขายนี่ขายตลาดบ้านเฮานี่บ่คือขายตลาดแรงบ่ตลาดบ้านเฮ้าเด็ดโอ้ขายอยู่ตลาดบ้านเฮานี่ทือว่าถูกตามือที่เป็นตลาดนัดมี่ต้องได้เก็บไปขายครูถิดบ่ ถูกคนคานถูกคนประัดนี่เอาไปขายอยู่นอผักเนาะโดยโดยอาชาวบุญมาสยอะาบุญมากะสี่หลบกวนทั้งนี้ทั้งนี้คนชาาบุญมาเนาะมีไปพ่อกันอีกคิดหนาพี่น้องกันเนาะเป็นการมีเวียกที่จะไปอยู่ปัจจุบันนี่ก็คือน้องเป็นเด้เบาสูฟังนั่นแหละปัจจุบันนี้ก็มีคนคุยแล้วแต่ยังประทันเข้าใจกันยังลึกซึ้งพอปันใดแต่ก็คือผู้ที่ซื้อโทรศัพท์หาแล้วเนาะผู้ที่น้องคุยกับพี่น้อง นะตั้งศุกษาบุตรมากกสิขอลาำนี้ก่อนเนาะไปมีน้ำใจเล็กน้อยๆไปน้องคุณพ่อได้ซื้อบัตรโทรศัพท์ได้ซื้อไปแล้วดีโทรศัพท์ใหม่คิดน่อเยอันนั้นก็จะชั้นกับชั้นี้เลยเนาะเจ้าสบายดีเจ้าเจ้าป็นน้องเนาะถือว่าการโอ้ลมการสัมภาษณ์การสักถามทางน้องซีดาและเนาะถือว่าน้องคุณก็มีอายุอยู่ เาเก่าปีถือว่าเป็นสาโสดอีกเถอ,อที่2องถือว่าปัจจุบันนี้ก็มีเอฟซีมีคนคุยแล้วน้องคนบ้านนอแต่นยังบ่ทันเข้าใจกันยังลึกซึ้งก็คือในมือเศร้านี่แหละก็มีทั้งพอน้องคนหน้าหรือว่าลุงจันท่านใดนอนได้สื่อโทรศัพท์มามอบให้น้องเพื่อเพื่อให้ได้สะดวกในการคุยกับเอฟซีเพื่อนทนะ่านใดเนาะถือว่าผ่านมาเคยคุยเคยร่มยูแต่บ่ก็ได้คุยบางครัง้งคราวที่ได้ ลวงจันทร์เพิ่นนี่เวลาแล้วก็มาโทรให้คุยมาให้ลมเพิ่นบ่าแต่ก็ยังบ่ท่านเข้าใจกันเนาะก็คือมือนีก็มีทั้งหลวงจันทร์นั่นแหละเรือพอน้องคนหน้ามาซื้อโทรศัพท์มาหายน้องเพิ่นถือว่ามือแรงเพิ่นว่าก็สิได้คุยกันเป็นครั้งแรกเนาะก็สิประมาณนี้นแหละเนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง f อซผู้ที่ติดตามหับชมมาเสือตั้งแต่ต้นจนจบขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข็มแ็ง,งอยู่ดีมีแหงประเสริฐโคภัยไข้เทบฉะนั้นขอกล่าวคำว่า tak